สวัสดีครับฟู วันนี้ผมก็มาเล่นเกมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เล่นเกมไททันนะครับ เกมไททันผมมาสอนเล่นด้วยนะครับ อืมก็คือแบบเล่นปกตินะครับผมเด็กกระจอกลิ้นนะครับ เกมปัญญาอ่อนนะครับ เกมปัญญาอ่อน เฮ้ย ไม่ได้ดิ แบบนี้ก็แสดงว่า ไม่ตอนไม่ต่อ ใช้ รอ รอ กดรอไปเรื่อยๆมันก็หายเอง อันที่หนึ่งก็คือด้านบนตรงเนี้ย เห็นไหมครับ มันคืออ้ออีกแล้ว มันคือเล่นนะครับ เล่นโหมดไหนก็ได้เลยครับ แต่ว่า อันที่สองก็คือโหมดฝึกนะครับ โหมดฝึกเออโหมดฝึก รอ โหมดฝึกนะครับ โหมดฝึก แล้วก็อันที่สอง อันที่สองจากโหมดฝึกด้านบนเนี่ย ก็เป็นโหมดโหมดฝึกนะครับ โหมดฝึก โหมดฝึก เฮ้ยปกติอะไรเยอะเลย และ โหมดนี้ก็เป็นโหมดแบบจำลองเครื่องย้ายสามมิติสามมิตินะครับ แล้วก็อันที่อันสุดท้ายไอ้คำใหญ่ๆเนี่ย ไม่ใช่สุดท้ายสุดนะ ไอเนี้ยก็คือเลือกตัวนะครับ เลือกแต่ละคนข้าง ขวาก็คือเฮ้ยข้างขวาก็คือรีวายข้างซ้ายคือเอเลนผมก็เล่นเอเลนก่อนนะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดก็เป็นอะไรวะ ด้านล่างสุดไปดูก่อนนะครับ ไปดูก่อนว่าเล่นยังไง เดี๋ยวสอนเล่นในนี้ด้วยนะครับ อ๋อ เป็นโหมดฝึกนี่เอง เดี๋ยวค่อยสอนเล่นตรงนั้นเออนะครับ เดี๋ยวค่อยสอนเล่นที่อื่นนะครับ ก็เป็นโหมดแบบเคลื่อนย้ายสามมิตินะครับ อันที่สองก็เป็น เคลื่อนย้ายสามมิติเหมือนกันครับ ไปเล่นกันเลยนะครับ เล่นโหมดไหนดีนะขอขอคิดก่อนครับขอทำให้มันหายก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่ง ก็หายไปแล้วนะครับ ก็มีเสียงอะไรบ้างนิดนึงนะครับ ไม่ใช่เสียงผมก็เป็นเสียงให้นะครับ อ่า ผมอธิบายก่อนนะครับ ข้างขวาก็คือที่มันเป็นแบบรูปๆรูปๆไอ้เนี่ยเล็งเป้านะมันคือเล็งนะครับ เล็งเป้าเล็งเป้าไปเลย สมมติผมพาลงแล้วก็ผมกดซิกตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้ ตรงอยู่ที่ขามันนิดนึงนะครับ อยู่ที่ขามันแล้วก็มันก็ขึ้นให้นะครับ แล้วก็อันนี้คือพุ่งนะครับ กระโดด นี่คือกระโดดนะครับ กระโดดและนี่คือนี่คือมันคือที่พุ่งนะครับแก๊สแก๊สข้างซ้ายมันก็ ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนด้านบน ด้านบนที่มันเป็นปุ่มแบบคล้ายๆคนนะครับ ก็คือปุ่มแปลงร่างนะครับต้องร้อยมันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงเดินตรงไหนมันก็เล็งให้นะครับเพราะผมใช้อยู่ กระโดดฟุบแล้วก็ยิงใหญ่หนึ่งอันฟุบยัง กันฟันก็ลำบากนิดหน่อยนะครับ ฟันเรือๆอ่ะปรับปรับให้ปรับให้สีฟ้านะครับ สีฟ้า สีฟ้า แล้วก็นี่ครับยิงใหญ่ อันใหญ่สุดคือยิงใหญ่สองอัน ส่วนหนึ่งอันก็เป็นหนึ่งอันนะครับหนึ่งอันฟิวฟิว ฟิวส่วนรูปดาบทั้งสองก็คือฟันทั้งหมดเลยนะครับ ฟัน ฟันทั้งหมด ฟุบยิงใหญ่ฟู ฟิ ฟิว ฟิวฟิวมาดิจ้ะโอ้ยไททันไททันมาตามเหรอไม่ใช่ เฟียงเฮ้ยไม่ตรงไม่โดน ไททันคือมันเป็นไงหน่วยสำรวจหน่วยสำรวจชื่อหน่วยสำรวจเป็นไงล่ะหน่วยสำรวจของฉันน่ะเป็นยังไงล่ะ หรือว่าทุกคนจะชอบมุมมองแบบนี้มากกว่า ก็ได้นะครับช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมก็ได้เล่นให้ดูนะครับฟีโอโอเด ติดเฉยฟิวฟับฟุบ อุ้ยอุ้ยฟุบ เออผมเล่นเกมนี้แบบไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่นะครับเพราะมันเป็นเกมแบบชิวๆอุ้ยยังไงมันไม่ถึง ยิงใหญ่แล้วก็กดพุ่งกดพุ่ง กดพุ่งมันไม่ได้ ทำไมนะ ปกติกดได้นะ นี่กดได้แล้วฟุบ เอาไม่ติด ไม่ติดซะแล้วอะถ้ายิงไงขึ้นจริงๆผมเล่นผิวอันนี้นะครับ มาครับลองเล่นแบบพิวๆเลยครับพิวๆ ฟิว ฟุบฟุบเล่นไม่ค่อยได้เพราะผมค่อยพูดด้วย ก็เลยเล่นแบบพิวๆไม่ได้อะ ฟุบ ฟับ ก็คือบอกเทคนิคให้นะครับวิธีการเล่นแบบพิวๆก็คือยิงไงแบบมั่วๆแล้วก็ฟันไปรัวๆนะครับ นี่คือ นี่คือเกมไททันแบบถ้าใครอยากโหลดก็คือต้องโหลดใน Google นะครับ ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ ฟุบ ฟุบ ฟับ ฟุบฟับฟุบกดกดอันนี้ไงกดพุ่งได้แล้วฟุบ ทำให้เร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้น ขึ้นแบบเท่าตัวเลย ในจันอีกหน้าอีกสามตัวเหรอนี่ไงแปลงร่างได้แล้วครับครับร้อยเปอร์เซ็นต์ละ มาดิ ฟุบฟิวฟักหน่วยสำรวจเว้ยหน่วยสำรวจหน่วยสำรวจเว้ยหน่วยสำรวจโอ้ยโอ้ย โอ้ยลำบากนิดหน่อย โอ้ยเอ้ยฟันฟันเออกระโดดโอ้โหเลือดตก เลือดตกค้างเลย เลือดตกโอ้หน้าจอมันเบี้ยวๆหมดเลยอ่ะไอ้ทัท่านตัวนี้ มันต้องเจอกับร่างไททันตัวที่แข็งแกร่งที่สุดของฉัน แปลงร่าง ฟุบ มาดีเฮ้ย ว้า มาแล้วมาแล้วครับ โอ้ยติดเฉยว้าวว้า มาเด ฉันต้องการเลือด ต่อยเฮ้ยมาข้างๆฉันดิ โอ้จะตีไม่เดินเลยเหยียบดินฉันทำไมดันเดินไปดีกว่า ตามมาดิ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  เฮ้ยตามมาดิเออแตกเอ้ย ชนะแล้วครับเอ้ยแพ้นี่หว่าเอ้ยชนะแล้วครับเอ้ยแพ้นี่หว่าเอ้ยชนะแล้วครับเพียนี่หว่า มาครับมาเล่น กัน คิดออก เอ้ยไม่ใช่คลิปดูกันนะครับจับได้แล้วโอ้ยพอดีว่าผมจะต้องกับน้องแน่นอนไปไหนไปไหนไปไหน ว้า ว้า อยู่ไหนไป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 ไหนอยู่นี่ไปไหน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  จับได้แล้วไป นี่คือครับนี่คือแบบเป็นไงครับ ไปไหนไปไหนไปไหนหลุดอีกแล้ว อ่าปล่อยไปก่อนนะครับ ส่วนใครที่อยากเล่นแบบนี้ก็สามารถได้เหมือนกันนะครับ map แฟนซอ แมนอนิเมะนะครับ เฮ้ยรีบวิ่งก่อน วิ่ง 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 วิ่งวิ่งวิ่งไปอีกวิ่ง วิ่งไปอ่ะถึงที่แล้วอ่ะฮะนั่ง ขอไม่อธิบายมากสักเท่าไหร่ครับ นี่คือ quest นะครับ quest quest เห็นไหมที่มันขึ้นแดงๆอันนี้คือร้านค้า นี่คือเป๋า และนี่คือบทวิสาสามารถซื้อได้ และนี่คือแค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวอธิบาย skill ก่อน ผมก็อธิบาย skill กันนะครับเล่นแบบ ง่ายๆแบบ easy ก็ได้จบแบบง่ายๆเร็วๆนะครับ <laughs> รอก่อนนะครับเฮ้ยน้องผมมาอีกแล้ว ไอ้ยึบอย่า เฮ้ย เน็ตเน็ตผมก็โคตรกาก เออโคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อยเลยโคตรเหนื่อยเลยครับฟู โคตรเหนื่อยเลยครับฟู เออ โคตรเหนื่อยอ่ะนี่ไงครับแล้วครับ นี่คือกัดฟันนะครับ นี่เห็นไหมครับบนบนหัวเนี่ย นี่มันคือนี่ครับอันนี้คือแดดนะครับอันเล็กๆเนี่ยเดด และนี่คือลูกน้องของผมเปี้ยง ทีเดียวตุยเย่นะครับเป็นไงล่ะโหดเกินนะ เพราะผมมันโหดเกินอะทำยังไงได้ โหดเกินไปไงเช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 ง เพราะผมมันโหดเกินอะแฟก ทีเดียวก็ตุยเย่นะเพราะผมโหดเกินอะ นี่ตั้งเยอะตั้งแยะ ใช้ skill สาม skill หนึ่งทำไมจะไม่ธรรมดาธรรมดานะครับ แล้วก็เปี้ยวนะครับไปนะครับเออ ผมคิดว่าง่ายจริงๆมันโคตรจะยากเลยเฟ้งคนที่มาเล่นใหม่ๆเฟ้ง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  ถ้าตายแล้วก็เปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าถ้าคุณไม่มีตัวที่ข้างขวามือนี้ แสดงว่าคุณต้องเป็นตัวเหมือนเดิมๆไปเรื่อยๆนะครับเฟี้ยวหลบ เฮ้ยไปไหนไปไหนเฮ้ยหลบสีแดงให้ได้นะครับถ้าเป็นบอสแบบนี้ ฟิว ฟิวเบลซีบิว ไม่รู้ skill อะไรฟุบปัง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 แตกแล้วนะครับ easy ง่ายๆจุง ก็ง่ายอยู่แล้วเนี่ยครับเพราะผมมันโหดเกิน มีเวลาอยู่นะครับ ต้องผ่านให้ได้ก่อนเวลาหมดนะครับแค่นี้แหละ ถ้าใครผ่านไม่ได้จนเวลาหมดนะคุณแสดงว่าคุณกากเกินไปนะครับ คุณแบบโคตรกากเลยแบบกากโดนตัวพิษเยตุยี่นะครับแบบนั้นเลย โคตรกากเกินไปแล้ว กากไม่สมควรอยู่ในเกมนี้นะครับเราเอาขึ้นแบบโคตรโหด คาราบิลคาราบิลเลยนะครับ ตามมาไอ้พวกกระจอกเลย แกเนี่ยไม่ต้องถึงมือลูกน้องฉันหรอก พวกแกน่ะแค่ถึงมือฉันก็พอ ปิ้ว ตัวเย่ ง่ายๆ easy เบลซีบิลเอ้ easy ไหมครับ เพราะผมเล่นง่ายๆนะครับน้องบูมาอีกแล้ว แค่ไอ้บอสนี่ก็แค่แบบ skill สีแดงไปเรื่อยๆนะครับ ulti มั่งนะครับมามาเลยมาเลย ฟุบ ulti ก่อนนะครับ ulti ของผมเป็นอมตะนะครับผมไว้ก่อน โอ้ย damage เขาจะเยอะเลย มานี่คือลูกน้องผมคือว่าตัวผมนิดหน่อย skill ulti ของลูกน้องผมนี่เขาเท่เลย ไปยังเช็ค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  เฮ้ยไม่โดน skill อีกน้องผมอีกตัวนึงก็อยู่แค่แค่มัน ฟิก เสกออกมาฟิง ไปด้านหน้าฟุบอุ๊ยไม่โดนเฉย มาดิมาดิ เบลซีบิว เบลซีบิว ดูดดูดเนื้อจับชุบจับชุบจับนะครับโอ้จบไปครับใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับเล่นเล่นเล่นได้เหมือนกัน อืม มาแบบต่อไปกันเลยนะครับ แบบต่อไปเป็นแบบที่ทุกคนชอบน้อยๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าคนแบบไม่ใช่เป็นคนเด็กๆแบบเป็นคนใหญ่ๆชอบนะครับชอบชอบชอบคนที่เคยดูบูล็อกนะครับ น้องผมมาน้องผม หืมไม่เนียนเลยหนู ไม่เนียนยังเลยหนู เฮ้ยหลัดโดนแฮกใครแฮกวะ สัญญาณไม่เพียงพอ ก็ออกแล้วเข้าใหม่ลองดูว่าได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเล่นกันตอนหน้านะครับ นั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะฟู อืม หยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน
ช้าก่อนมาฟาลโก
ช้าก่อนไวจุกุก็มาครับ
ฟาลโก ไม่ใช่ฟูจิโก ฟาลโก